From Cambodia ซึ่ง แม่
ซึ่งเมย
ประเทศไทยดังสุดฟ้าเจ้าสัวน้อยมวยไทย
เทียบสัดส่วนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หน้าจอเห็นชัดเจนครับ
จิ้มหมัดขวา
ดังโอ
โอ้
ย้
ย
เสียงดังเหมือนกันครับเจอหมัดของซึงเมยเข้าไป
แม่ละมาแต่ละทีครับสามสี่หมัดเลยครับหมัดของซึงเมย
มาแบบสายพลิ้วครับดังสุดฟ้า
อือป่ายหน้าตีแล้วครับ เริ่มจะลุยแล้วนะครับ
ตัวป้อมป้อมวางแข้งเข้าไปวางแข้งเข้าไป
โอ้โหหลุดครับ อืมซึงเมยนี่ก็อยากจะแลกด้วยเลยครับ
มาเตะมาเลยพี่ หนูทนได้
แม่อย่าไปเชิญชวนครับของแบบนี้ ยกสอง
อ่าครับต้องลุยให้หนักกว่านี้ครับทางด้านของดังสุดฟ้า
วางแข้งขวามาแล้วครับซึงเมย แม่ขยันออกแข้งขวาครับนักมวยจากกัมพูชา
ลูกเทคนิคเทคนิคอย่าทำบ่อยนะครับอย่าเจตนาทำครับ ลุยกันสนุกแล้วครับคู่นี้
โอ้โหต่อยลำตัวอ้าวซึงเมยมีโต้ครับมีโต้เหมือนกันครับหมัดขวามา
โอ้ยแลกกันไม่หยุดครับอ้าวซึงมวยพยายามจะชิงทำเหมือนกันครับ
อังสุดฟ้าครับหมัดเป็นของซึงเมยครับโอ้โหซ้ายสวย ดันหน้ามาจะตีตีไม่ได้ครับประกบวงใน ยับซ้ายโอ้โหแข้งซ้ายดังสุดฟ้ามาแล้วครับ ขยับหาจังหวะหมัดซ้ายสว้ย
โอ
โอ้โหวางแข้งขวาเนื้อเนื้อครับ
สายพลิ้วซะแล้ว
โอ้โหหมัดขวาไม่โดนครับดึงหลบได้ครับ
เก๋าจริงๆครับ ขณะที่ดังสุดฟ้านั้นเล่นกับจังหวะครับนี่ครับดูครับ ลีลาหน้าตา เย้ายวนเหลือเกินครับคู่ต่อสู้อ่าอ่าต่างคนต่างกวักมือออกอาวุธครับไม่มีคะแนนครับ คะแนนยั่วสวัสดิ์ไม่มีครับ เกลี้ยงแบตเกลี้ยงถังหรือเปล่า โอ้ยต่อยท้องครับ ลักจิ้มพุงไปทีนึง
ครับตอนนี้เข้ามาจะเสียบเข่าดังเข้าฟ้าโอ้โหคว้ามาเสียบครับสองเข่าครับ โอ้ยหมัดขวาเต็มหน้าครับโดนคืนเหมือนกันขยับไปครับวางแข้งขวาสวย เหนื่อยก็เหนื่อยนะครับ ขวาโอ้โหเจอแข้งซ้ายครับ
โอ้ โห
ยกสาม ไปหน้าตีครับแต่ตีมาก็ตีคืนเลยครับดังสุดฟ้า ปักเข้าไป นี่ครับเจอหมัดขวาของซึงเมย แหมก็เรียกว่าโดนแบบหมัดสะบัดเลยครับ
โอ้โหแลกกันกลางอากาศครับ
โอ้โห
แม่ แจกรักแจกกำปั้นแจกเลิฟกันเลยครับ
Red corner.
และเป็นดังสุดฟ้าเจ้าสัวน้อยมวยไทยครับ เอาชนะคะแนนซึ่งเมยจากกัมพูชาไปได้